สวัสดีค่ะ พบกันกับการเข้าครัวของเราอีกแล้วนะคะ วันนี้เราเลือกที่จะทำแกงเขียวหวานรวมมิตรค่ะ เตรียมเครื่องเสร็จแล้วนะคะ ก็จะมีใบมะกรูด พริกชี้ฟ้านะคะ กุ้ง ลูกชิ้นไก่ ลูกชิ้นปลา ใบโหระพา มะเขือเปราะ เนื้อไก่ น้ำตาลปี๊บนะคะ น้ำตาลทราย กระชายนะคะ น้ำกะทิค่ะ น้ำกะทิแบบเข้มข้นนะคะ เครื่องแกงค่ะ เป็นเครื่องแกงเขียวหวานและน้ำปลานะคะ ได้ทั้งหมดนี้มาแล้ว เดี๋ยวเราไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ อย่างแรกนะคะ ใส่หัวกะทิค่ะ วันนี้เราใช้หม้อเบอร์ใหญ่นะคะ อันดับแรกเราเคี่ยวกะทิให้แตกตัวนะคะ เมื่อกะทิแตกตัวแล้วนะคะ นำไก่ลงไปคลุกนะคะ ลำดับต่อไปใส่เครื่องแกงนะคะ เป็นเครื่องแกงเขียวหวาน ลำดับต่อไปนะคะ ใส่กุ้ง ใส่ลูกชิ้นปลา ลูกชิ้นไก่นะคะ คลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ ใส่น้ำตาลปี๊บสองก้อนนะคะ ในส่วนนี้ก็จะมีใส่หอยเชลล์ไปด้วยนะคะ เพิ่มหัวกะทิเข้าไปอีกหนึ่งกระป๋องนะคะ เพิ่มเครื่องแกงนะคะ เข้าไปให้หมดขวดเลยค่ะ คนไปเรื่อยๆให้แตกตัวเข้ากันนะคะ เพิ่มน้ำตาลปี๊บนะคะ แต่ละอย่างค่อยๆเพิ่มไปนะคะ อย่าใส่ทีเดียว ในช่วงนี้เราก็เริ่มปรุงรสนะคะ ด้วยน้ำปลาค่ะ หลังจากที่เราเติมน้ำปลาน้ำตาลแล้วนะคะ คนให้เข้ากัน แล้วเราก็จะมาชิมกันนะคะ ว่ารสชาติใช้ได้หรือยังค่ะ กำลังเดือดเลยนะคะ อืม อร่อยใช้ได้แล้วค่ะ เดี๋ยวเราใส่เครื่องเทศอย่างต่อไปนะคะ ลำดับต่อไปใส่มะเขือเปราะค่ะ ใส่กระชายเข้าไปตามใจชอบนะคะ กระชายค่ะ จะใส่กระชายเยอะหน่อยนะคะ เพราะว่าเราเป็นคนชอบสมุนไพรค่ะ ใส่กระชายไปครึ่งกระปุกเลยนะคะ ครึ่งขวดเลยค่ะ เพื่อความกลมกล่อมใส่เกลือลงไปนิดนึงนะคะ เพิ่มความหอมด้วยใบมะกรูดนะคะ พริกชี้ฟ้านะคะ ตามด้วยโหระพานะคะ ชอบสมุนไพรใส่เข้าไปเลยค่ะ หม้อนี้จะใส่สมุนไพรเยอะมากเลยนะคะ ขณะนี้เราได้แกงเขียวหวานรวมมิตรเรียบร้อยแล้วนะคะ หม้อโตๆทานได้หลายวันเลยค่ะ แล้ววันนี้ก็จะแจกหลายๆคนที่มาบ้านด้วยนะคะ เป็นครั้งแรกที่ทำ พอใช้ได้ไหมคะกับแกงเขียวหวานของเราในวันนี้